ความจริงจังของ Chery Automobile ที่ดำเนินงานโดยบริษัทแม่ที่จีน อย่างน้อยๆ ก็ดำเนินธุรกิจในไทยด้วยตนเองนะครับ และมีการ recruit staff ด้วยตนเอง แน่นอนว่าแบรนด์ในเครือ Chery ที่จะต้องทำตลาดในไทยจะต้องมีซับแบรนด์เช่น Jaecoo และ Omoda และมีการยืนยันว่าจะมีการจัดตั้งแบรนด์หรูหราที่ชื่อว่า Exeed ในไทยอีกด้วย แต่คราวนี้เนี่ยเราเริ่มมองเห็นแล้วว่าแบรนด์จีนน้อยใหญ่ดาหน้าเข้าสู่เมืองไทย ชักมีรูปแบบรถยนต์ที่ซ้ำกันไปซ้ำกันมา ซึ่งไม่แปลกใจเท่าไหร่นัก เพราะแบรนด์รถระดับแมสคงไม่สามารถฉีกหนีกันได้ไกลและแตกต่างได้มากเท่าไหร่นัก แต่บังเอิญว่าพอรูปแบบมันคล้ายกันมาก แบรนด์จีนบางแบรนด์ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไร ก็ยากที่จะโตเหมือนกัน ยังไงเสียบริษัทใหญ่ก็จะได้เปรียบเรื่องของการลงทุนการโปรโมทมากกว่า จริงๆ Chery Automobile เองก็ยังมีข้อดีอยู่หน่อยก็คือ รถยนต์ใน line-up อนาคตอันสั้น จะมีรถยนต์ที่สร้างความแปลกใหม่ให้แก่วงการบ้าง และอย่างน้อยมันน่าจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่จะทำให้ชื่อเสียงเรียงนามของ Chery น่าสนใจขึ้น ในตอนสตาร์ททำธุรกิจรถยนต์อย่างจริงจัง Chery icar 03 นั่นแหละคือความแตกต่าง เรามองแวบแรกเลยว่าจริงๆ ทางบริษัทควรส่งเจ้านี่ขายระดับ global เป็นอันดับแรกเลยด้วยซ้ำ เพราะเอาเข้าจริงมันเป็น EV ที่มีความแตกต่างจากตัวที่จำหน่ายในจีน และในไทยพอสมควรเมื่อเทียบกับหลายยี่ห้อ อย่างแรกเลยก็ความแตกต่างจากเจ้าอื่นก็คือ การพยายามดีไซน์ให้เป็นรถจี๊ป original น้อยมากที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงการออกแบบกระจังหน้าทรงตั้ง ที่เจาะช่องระบายอากาศ 6 รูอะไรว่ากันไป ซึ่งเราจะเห็นได้หลายยี่ห้อมาก แต่จะออกแบบกระจังหน้าลายซี่ถี่ๆที่มองมันผ่านเหมือนลวดแม็กเย็บกระดาษไม่น้อยเลย และจุดที่สร้างแตกต่างได้ก็คือ การออกแบบไฟหน้าและไฟอื่นๆ ด้านหน้า ขนาดตัวรถของ Chery icar 03 จะเป็นรถขนาด 4.4 เมตร กว้าง 1.9 เมตร ฐานล้อยาว 2,700 กว่า สัดส่วนตัวถังแรกจะดูอ้างอิงจากพวกรถจี๊ปยุค 70-80 คือมีความเหลี่ยมเป็นอย่างมาก ส่วนภายในห้องโดยสารดูเหมือนว่าจะแคบกว่าที่คิด และเป็นดีไซน์ที่น่าจะได้รับเชื้อจาก Land Rover มาบ้าง Chery icar 03 ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยว 184 แรงม้าที่ผลิตโดย Kida บริษัทในเครือ Chery ส่งกำลังขับเคลื่อนล้อหน้า รองรับระยะทางวิ่งสูงสุด 500 กิโลเมตร เพราะใช้แบตเตอรี่ LFP และอนาคตจะมีรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ แน่นอนว่ามอเตอร์ไฟฟ้าก็จะต้อง double อีก 1 ตัว ก็เป็น 2 ตัวครับ ราคาเริ่มต้น Chery icar 03 ที่จีนจะอยู่ที่ 720,000 บาท คาดว่าน่าจะจบที่ 1 ล้านหลักหมื่น เป็นไปได้ว่าถ้านำเข้ามาขายในไทยราคาก็น่าจะป้วนเปี้ยนสักประมาณไม่เกิน1,300,000 บาท คิดว่าเป็น choice ที่น่าสนใจและคิดว่าน่าจะทำให้ Chery เติบโตปรูดในไทยเร็วมากครับ